สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับวันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนริมโขงนะครับ ซึ่งก็อยู่ด้านหลังพระราชวัง นะครับ หรือว่าหอพิพิธภัณฑ์ หลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็ ด้านหลังก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารอนุรักษ์นะครับ ซึ่งก็เป็นอาคารที่ มีการอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ ด้านบนก็ เป็นตราพระมหากษัตริย์ หรือว่าตราของอาณาจักรล้านช้างเดิมนะครับ ก็อาคารหลังนี้ก็ตั้งอยู่ด้านหลัง พิพิธภัณฑ์หลวงพระบางหรือพระราชวังเดิมนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุด ท่าข้ามนะครับ หรือว่าท่าหลวง นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลัง ตัวพระราชวังนะครับ ซึ่งจุดแห่งนี้ก็จะเป็นจุด สำหรับจอดเรือนักท่องเที่ยว แล้วก็จุด เรือบัสสำหรับการข้ามแดนไปที่ฝั่งเชียงแมนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพาท่านมา จิบกาแฟเย็นๆนะครับ ที่ อาคารหลังนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีร้านกาแฟ หลวงไซคาเฟ่ แล้วก็ and Restaurant นะครับ ซึ่งก็ รูปลักษณ์อาคารก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศภายนอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ด้านในว่า ร้านกาแฟ หลวงไซคาเฟ่ หรือที่ตั้งอยู่ในอาคารอนุรักษ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกของร้านกาแฟนะครับ ก็มีการตกแต่งสไตล์ หลวงพระบางนะครับ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศ ภายในด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็น ป้ายชื่อร้านนะครับ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในของร้านกาแฟ ครับ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์กาแฟ เมื่อกี้เรามีออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ลาเต้เย็นนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นรายการเมนู มีทุกอย่างนะครับ รายการเมนู signature อ่าส่วนที่ไม่ใช่กาแฟก็มี non coffee อ่ามีโกโก้มอค ก็หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ กาแฟเย็นก็มีกาแฟร้อน ครับ นี่ก็เป็นพวก เบเกอรี่ต่างๆนะครับ นี่จะเป็นการตกแต่งภายในร้านนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมาก นะครับ ก็มีที่นั่ง มีตู้ไอศกรีม นะครับ แล้วก็ งานตกแต่งทั่วไป ก็สวยงามครับ บรรยากาศก็มี มุมด้านล่างด้วย ครับนี่ก็เป็น การตกแต่งภายในร้านกาแฟนะครับนี่ก็เป็น มุม coffee ของเราที่ มีออเดอร์ เป็นลาเต้เย็นวันนี้นะครับ ครับจากจุดนี้เราสามารถมองเห็น บรรยากาศริมฝั่งโขง เห็นเรือนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งเชียงแมน นะครับก็สามารถที่จะข้ามโป๊ะไปได้นะครับก็มีบริการทั้งวันเลย ครับ ก็ใครที่มาหลวงพระบางแล้วก็มา แวะชิมกาแฟที่ร้านนี้ได้ครับที่ร้านกาแฟหลวงไซ Coffee and Restaurant ก็น่าจะมี เมนูอาหารไว้บริการด้วยนะครับการตกแต่งก็เป็นแนวสไตล์บูติก นะครับสวยงามเป็นอย่างมากเดี๋ยวเรานั่ง ดื่มกาแฟกันครับวันนี้ก็ มีออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะ ก็ มาหลวงพระบางก็อย่าลืมนะครับมาแวะที่ร้านนี้ครับก็ได้แนะนำให้ผู้ที่มาเยือนเมืองมรดกโลก ได้มาชิมกาแฟที่ร้านหลวงไซคอฟฟี่บ้างนะครับ ครับบรรยากาศก็สวยงามตกแต่งในสไตล์บูติกนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆอีกนะครับ ครับจากจุดนี้เราสามารถที่จะมองเห็นระเบียงด้านหน้านะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะเดินไปยัง ชมฝั่งแม่น้ำโขงหรือระเบียงโขงที่อยู่บริเวณด้านหลังของร้านกาแฟได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไปชมกันครับว่า มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นระเบียงด้านหลังของร้านกาแฟนะครับจากจุดนี้เราสามารถที่จะไป เยี่ยมชม บรรยากาศ ด้านหลังร้านกาแฟได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปชมบรรยากาศ การข้ามโป๊ะกันว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตามกันไปครับดูว่าการข้ามฝั่ง ที่ท่าด้านหลังนะครับพิพิธภัณฑ์ หลวงพระบางนั้นนะครับเป็นการข้ามไปข้ามมาข้ามแดน นะครับระหว่างฝั่ง หลวงพระบางและฝั่งเชียงแมนนะครับ ที่เราเห็นขณะนี้ก็เป็น โป๊ะข้ามแดนนะครับหรือว่าแพขนานยนต์ที่ข้ามมาจาก ฝั่ง เชียงแมนที่ ข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะข้ามมาอย่างฝั่งหลวงพระบางนะครับซึ่งจุดข้ามแห่งนี้ก็จะเป็นจุดข้าม กลางเมืองเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศการ ข้ามโป๊ะระหว่างทั้งสองฝั่งครับ จากจุดนี้เราสามารถที่จะมองเห็น รถที่กำลังรอ ข้ามแดนได้เลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยทั่วไปของการข้ามฝั่งหรือว่าการข้ามโป๊ะ ที่ ด้านหลังหอพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางหรือด้านหลังร้านกาแฟหลวงไซนะครับ ครับจากจุดนี้เราก็จะมองเห็นการข้ามโป๊ะ นะครับที่อยู่ด้านหลังร้านกาแฟ หลวงไซนะครับตอนนี้ก็ รถบรรทุกหรือผู้คนที่ข้ามมาจากฝั่งเชียงแมนก็จะออกจากโป๊ะก่อนนะครับส่วนผู้ที่กำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นก็ต้องรอให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจากโป๊ะนี้ผมเคยทำ รีวิวการข้ามไว้นะครับก็ท่านสามารถเข้าไป ติดตามได้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ วันที่ สิบเก้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่เป็นระเบียงโขงที่อยู่ด้าน หลังของร้านกาแฟ หลวงไซนะครับซึ่งก็จะมี ทั้งร้านกาแฟแล้วก็ทั้งร้านอาหารก็มีแขกนั่ง ทานอาหารจากจุดนี้เราสามารถที่จะนั่ง ชมบรรยากาศริมฝั่งโขงดู บรรยากาศการข้ามเรือ หรือ ดูวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ อันนี้ก็เรือที่จอดอยู่ริมฝั่งโขงโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือบริการ นักท่องเที่ยวนะครับพาชมซันเซ็ต ในช่วงเย็นๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสภาพโดยทั่วไปของวันนี้นะครับที่ร้านกาแฟหลวงไซ ก็วันนี้ถือโอกาสมาหลวงพระบางแล้วก็แนะนำร้านกาแฟด้วยครับ ครับบรรยากาศด้านหลังร้านนั้นก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเย็นๆนะครับ จิบกาแฟนะครับแลฝั่งโขงดู sunset นะครับ ก็ ร้านแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีการบริการร้าน กาแฟและเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีบริการอาหารอีกนะครับก็ ช่วงเย็นๆนั้นนะครับก็คิดว่าบรรยากาศน่าจะ สุดยอดของความคลาสสิกนะครับก็ ชมบรรยากาศริมฝั่งโขงในยามเย็นครับ ก็มาหลวงพระบางทั้งทีก็จะหาโอกาสนะครับมาจิบกาแฟที่ร้านแห่งนี้นะครับที่ร้านกาแฟหลวงไซแอนด์รีสอร์ทครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับชมบรรยากาศทั่วไป ใน ช่วงสายวันนี้นะครับที่ริมฝั่งโขงที่อาคารอนุรักษ์ นะครับ หลวงไซ Coffee and Restaurant ที่หลวงพระบางครับ